น้องราคา น้องอรดี นั่นไงล่ะสมณโคดมผู้บรรลุธรรม
ใช่แน่แล้วพี่ตัณหา ต้องใช่พระสมณโคดมแน่แล้ว บิดาของพวกเราผู้เป็นถึงพญามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองยังพ่ายแพ้กลับไป พวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จงได้
พี่ตัณหาพี่ราคา ในโลกมนุษย์นี้ น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่นเอาชนะพวกเราสามคนพี่น้องผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในกามฉันทะไปได้สักคนเลย น้องอรดีพูดถูกแล้ว พวกเราจะใช้ความเป็นหญิงผูกมัดพระสมณโคดมให้ติดตรึงลุ่มหลงอยู่ในกามฉันทะตราบนานเท่านาน เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้า อ๋ออ๋ออ๋อ
ธิดามาร พวกเจ้ากลับไปเสียเถิด สิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้น ไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้ เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว
หม่อมชั้นตัณหากับน้องราคาและน้องอรดี ไม่ได้แกล้งใช้เล่ห์มารยาแต่พวกหม่อมชั้นพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะ
จริงๆนะเพคะ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทำให้พวกหม่อมฉันพอใจและหลงไหลเหมือนอย่างพระองค์มาก่อนเลย
นั่นสิเพคะพวกหม่อมชั้นสามพี่น้องยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆขอแต่พระองค์พึงพอพระทัยแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามทีพวกหม่อมชั้นก็ยินดีอย่างหาที่สุดไม่ได้เพคะ
เราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่า เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว ยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะแสวงหาได้ในที่นี้ จงไปเสียเถิด
ใบหน้าเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้
โอ้ช่วยด้วยโอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินโอ้ย ต่อไปนี้จะไม่มีผู้ใดทำให้พระสมณโคดมผู้ตรัสรู้บรรลุธรรมตกอยู่ในอำนาจได้อีกแล้ว